สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมพามาชมเอื้องเขาแก่ะบลูนะครับผมกอที่หนึ่งนะฮะ งานดอกสวยอลังการมากครับผม มาดูพร้อมกันเลยมี1ช่อ2ช่อ3ช่อ4ช่อ5ช่อ6ช่อ7ช่อ8ช่อ9ช่อ10ช่อ11ช่อข้างหลังนะครับผมกอนี้ฟอร์มตั้งสวยดูรากข้างหลังเลยนะครับผม ฟอร์มตั้งสวยนะฮะ งานสีม่วงเข้มนะครับผมเป็นเขาบลูเขาแก่ะบลูไม้ป่าแท้อีสานใต้ม่วงเข้มเลยกำลังดอกจะบานนะครับผมกำลังตูมรับไปเสร็จเนี่ยเอาไปเกาะติดต้นไม้ได้เลยเนี่ยครับผมจะติดแปะต้นไม้ให้ดูประมาณนี้เนี่ย แปะแล้วตั้งสวยเลยครับเนี่ยโชว์ได้เลยผมจะห่อดอกให้ไปดีๆนะครับผม กอที่หนึ่งนะครับผม ราคานะครับผมพร้อมส่งนะงานกอนะครับผม940 บาทนะครับผมกอที่1 940 บาทพร้อมส่งนะครับผมใครสนใจทักแชทแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย ออกดอกสวยอลังการครับผมก้านหนึ่งออก4ช่อนะครับผมอลังการมากนะครับผมและเป็นเขาแกะออกสีบลูเข้มนะครับผมสีบลูเข้มนะครับผมสวยมาก สวยสุดๆเลยครับผม เนี่ยฮะเอาไปแล้วได้เห็นดอกแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมใครสนใจกรนี้940 บาทนะครับผมทักแชทแอดไลน์โทรมาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมหมุนข้างหลังให้ดูหน่อยครับช้าๆครับ เนี่ยครับ ข้างหลังก็สวยครับเนี่ย ดอกตระหง่านมากนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับอันนี้กอที่1 940 บาทนะเขาแก่ะบลูนะครับผมไม้ป่าแท้ธรรมชาติไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ